ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ระหว่างที่ผู้นำเผ่ากำลังพาพวกริมุรุสำรวจโบราณสถานอยู่นั้นก็ตาเลยพูดขึ้นมาว่า ใช้ชีวิตในที่แบบนี้คงไม่เจออสูรโผล่มาจากชั้นใต้ดินหรอกใช่ไหมครับ พอได้ยินคำว่าสุสานแล้วข้ารู้สึกเหมือนจะมีภูตผีโผล่ออกมายังไงก็ไม่รู้ พอได้ยินเช่นนั้นผู้นำเผ่าก็ได้ส่งรอยยิ้มแห้งต่อคำถามของก๊อบตา แล้วเธอได้ตอบว่าไม่หรอกค่ะเราไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้น เพราะประตูที่เชื่อมไปถึงชั้นใต้ดินมีแค่บานเดียว แถมผู้ที่เปิดมันได้มีแค่ท่านเคแมนผู้เดียวเสียด้วย พอได้ยินเช่นนั้นก๊อบตาเลยพูดว่าหืม ถ้ามันเปิดไม่ได้ก็พังมันซะเลยสิ ต่อด้วยชิออน เดี๋ยวข้าจัดการเองค่ะ จะฟันให้ยับในรวดเดียวเลยคอยดู พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าไม่ได้เด็ดขาดต้องตั้งใจสำรวจ แล้วพยายามอย่าทำให้ข้าวของเสียหายต่างหากเล่า ริมุรุรีบตะหลีตะเหลี่ยเข้าไปยุติความคิดเห็นของเจ้าพวกบ้าพลัง แล้วต่อมามิริมเลยพูดว่านะนั่นน่ะสินะ ระวังตัวหน่อยสิชิออน พอมิริมพูดจบชิออนก็พูดอีกว่าฉิวเฉียดมากเลยนะคะนั่น ถ้าไม่ได้ฟังที่พูดข้าคงลงมือจัดการไปแล้ว ริมูรุรู้สึกกังวลขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แต่ถ้าอธิบายชัดเจนเรียบร้อยแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรละมั้ง พวกริมูรุเดินหน้าต่อไปยังด้านในของโบราณสถานอันกว้างใหญ่ ด้วยสภาพการเช่นนั้น พอผ่านโซนพักอาศัยของพวกดาร์กเอลฟ์ที่เรียกกันว่าโบราณสถานไป ประตูบานมหึมาก็ปรากฏขึ้นมาสู่สายตา ขนาดของมันเท่ากับบานแรก เพียงแต่ว่าหนนี้ได้มีการลงตาเวทมนต์เอาไว้ ต่อมาคากาลิเลยพูดว่า อย่างนี้นี่เองดูเหมือนว่านี่จะเป็นกลไกป้องกันชนิดหนึ่งที่สร้างขึ้นมาจากเวทมนต์โบราณ หากไปแตะต้องโดยไม่ระมัดระวัง ตัวระบบจะส่งสัญญาณไปยังกลไกป้องกันเมืองค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยถามว่ากลไกป้องกัน มันยังใช้การได้อยู่หรือเปล่าครับ พอถามมาเช่นนั้นคากาลิได้ตอบว่าค่ะระวังหน่อยแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดไปกระตุ้นการทำงานของมันเข้ามีหวัง จะไม่เป็นอันสำรวจโบราณสถานกันพอดีนะ ชาวคณะมีสีหน้าตึงเครียดเมื่อเห็นคุณคากาลิออกปากเตือนด้วยน้ำเสียงอันเข้มงวด สิ่งที่ริมุรุสงสัยก็คือเคแมนไอ้กระจอก เปิดประตูบานนี้ได้ยังไงกันแน่ พอเขาสงสัยเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าเคแมนจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นอะไรกับโบราณสถานหรือเปล่านะ พอได้ยินเช่นนั้นมิริมเลยพูดว่าการชักใยก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาไม่นานข้าไม่คิดว่าเขาจะไปเกี่ยวข้องกับโบราณสถานอันเก่าแก่อย่างนั้นได้หรอก พอได้ยินพวกริมุรุพูดเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่า ไม่แน่เขาอาจจะปลดกลไกป้องกัน ที่นี่ไปแล้วก็ได้ค่ะหากทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องก็น่าจะเปิดประตูได้แบบไม่มีปัญหา พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าอืมอืมอย่างว่าล่ะนะหากมีเวลามากพอแม้แต่เคแมนเองก็ย่อมแก้ปัญหาคำสาปนี้ได้ จะว่าไปเขาเคยครอบครอง unique skill อะไรมาก่อนนะ พอริมุรุคิดเช่นนั้นลาเฟลเลยตอบว่า
ถูกต้อง Unique Skill นั้นมีชื่อเรียกว่า ผู้ชักใย ผู้คุมละคร ซึ่งสามารถเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารให้เป็นรหัสข้อความแล้วใช้รับส่งถึงกันได้
ใช่ใช่อันนั้นแหละ ดูเหมือนจะเป็นพลังที่ใช้อ่านและทำความเข้าใจข้อมูลแถมยังสามารถวิเคราะห์สูตรเวทมนต์ไปได้ในตัว พอรู้เช่นนั้นริมุรุเลยถามลาเฟลไปอีกว่าว่าแต่ผมได้ครอบครอง skill นี้มาด้วยหรือยังพอริมุรุถามไปเช่นนั้นลาเฟลเลยตอบว่า
คำตอบเนื่องจากมันเป็นรุ่นล้าหลังเกินไปสำหรับพลังของมาสเตอร์จึงได้ทำการแบ่งและถ่ายโอนเข้าสู่พลังงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากกล่าวเชิงลึกจะหมายความว่า บงการเส้นชีวิต ได้ถูกเพิ่มลงไปในบงการกฎเกณฑ์แล้วนั่นเอง
แบบนี้นี่เองผมเพิ่งเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ได้รับรายงานอะไรเลยเพราะมันหมดประโยชน์แล้วคุณลาฟาเอลจึงไม่ได้แจ้งเตือนให้ผมรู้เหรอแต่ว่าหากเคแมนทำได้ฉันก็ย่อมทำได้เช่นกันถึงคนลงมือจริงจะเป็นคุณลาฟาเอลเองก็เถอะนะ แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าต้องเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานแน่ๆเลยนะคะ ต่อด้วยคณะสำรวจ จู่ๆก็ได้โจทย์ยากเลยแฮะแต่ถ้าเทียบกับที่เคยเจอยังนับว่าดูดีกว่ากันเยอะค่อยๆรวบรวมพลังแล้วมาทำการวิเคราะห์กันดีกว่า คณะสำรวจกลุ่มหนึ่งเผยความตั้งใจของตนขณะแสดงลูกฮึดออกมาเช่นนั้น ริบุรุชำเลืองมองพวกเขาก่อนยกมือขึ้นแล้วสัมผัสบานประตู รับรู้ได้ว่าพลังซึ่งไหลผ่านมายังเส้นชีวิตกำลังหมุนเวียนผ่านสูตรเวทมนต์เข้าสู่กำแพงทั้งหมด แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่าเข้าใจแล้วนี่คือระบบดับแสงสว่างของชั้นนี้ในกรณีที่ประตูถูกทำลายพลังงานทั้งหมดจะถูกทำให้ไหลเวียนไปมาเพื่อกำจัดผู้บุกรุก เมื่อได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยถึงจะค่อยฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาอีกทีละมั้งทำงานมาได้นับพันๆปีโดยไม่เสื่อมสลายเนี่ยอย่างกับเป็นผลผลิตจากอารยธรรมทางเวทมนต์ชั้นสูงเลยเนอะ หลังจากที่พูดจบริมุรุก็คิดว่าลำพังแค่ตัวเขาเพียงคนเดียวคงเดาออกแค่ครึ่งๆกลางๆแต่ด้วยความช่วยเหลือเต็มอัตราริมุรุจึงเข้าใจมันได้อย่างง่ายดายพอเป็นแบบนี้เลยนึกสนุกเหมือนกับเล่นเกมทายปริศนาอยู่ยังไงอย่างนั้น เมื่อตามรอยสูตรเวทมนต์ด้วยความกระตือรือร้นราวกับกำลังแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆริมุรุก็หาวิธีปลดเบี่ยงพัฒนาการของประตูได้สำเร็จแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าอ๋อนี่ไงล่ะดูเหมือนว่าพอใส่พลังเวทเข้าไปในนี้หน้าต่างเวทมนต์รหัสอาคมจะเปิดออกมาล่ะนะ ริมุรุว่าแล้วหันหน้ากลับไปหาทุกคนก่อนพบเหล่าชาวคณะที่กำลังอ้าปากค้าง ห้อมล้อมมองดูริมุรุอยู่แล้วริมุรุเลยคิดว่าซวยละเราออกตัวมากไปเขาตระหนักขึ้นมาได้ในทันทีตัวริมุรุสนุกจนลืมตัวเผลอวิเคราะห์เข้าให้แล้วจนเสร็จพลันเดิมทีนี่นับว่าเป็นงานของพวกเขา แล้วริมุรุเลยพูดว่าโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วคากาลิเลยตอบว่ามาไม่เป็นไรเลยค่ะไม่มีปัญหา คุณคากาลิพูดปลอบใจแต่ถึงยังไงริมุรุก็รู้สึกว่าทำผิดต่อทุกคนอยู่ดีเมื่อพิจารณาแล้วว่าตัวเองยุบย่ามากไป ริมุรุจึงตัดสินใจวางมาดเข้มพลางลูบไหล่ลันก้าไปพลางๆทว่าด้วยหน้าตาเช่นนั้นเลยทำไม่สำเร็จ แล้วต่อมามิริมเลยพูดว่าว้าฮ่าข้าก็แก้โจทย์ได้เหมือนกันนะ ต่อด้วยกอบตะ ข้าจนปัญญาแล้วล่ะครับ มิริมส่งเสียงเจ้าเจ้าที่หน้าประตูส่วนกอบตะกำลังทึ่งหัวตัวเองอยู่ ผู้เข้าร่วมขบวนการหลายคนเริ่มเปิดประเด็นถกเถียงกันอย่างออกรสด้วยสีหน้าแจ่มใส จุดเริ่มต้นเกิดจากคำพูดของคุณคากาลิเพียงคำเดียว แล้วต่อมาคากาลิเลยถามริมุรุว่าท่านริมุรุช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าท่านรู้คำตอบได้ยังไง คุณคากาลิถามเช่นนั้นขณะที่ริมุรุเริ่มจัดแต่งทรงขนให้กับลันก้าในเมื่อเธอถามมาริมุรุจึงตอบกลับไป ริมุรุเริ่มเล่าเทคนิคการวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาต่อหน้าผู้คนซึ่งกระหายอยากรู้อยากฟังคำอธิบาย ริมุรุพูดว่าก่อนจะจัดการกับเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบอันดับแรกเราต้องพิจารณาดูว่ามันเป็นสูตรแบบไหนเสียก่อนต่อมาจึงค่อยแบ่งสูตรไปทีละขั้น พอริมุรุพูดจบคุณคากาลิเลยพูดว่าหมายความว่าให้เริ่มการวิเคราะห์จากสูตรล่าสุดที่ถูกวาดเอาไว้ใช่ไหมคะ พอเธอพูดจบริมุรุเลยพูดว่าใช่เพราะเราต้องตรวจสอบดูว่าหากสูตรนั้นทำงานจะมีอะไรออกมาจากเวอร์ชั่นสมบูรณ์ดำเนินการแบบเดิมซ้ำๆพร้อมจับสายต้นกำเนิดหรือเรียกว่าเส้นแกนกลางไปด้วยหลังจากนั้นในทางกลับกันคำตอบที่ถูกต้องจะเริ่มทับซ้อนกันขึ้นมาเอง พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นคากาลีเลยพูดว่าเข้าใจละกำจัดข้อมูลเท็จให้เหลือแต่คาถาที่ทำงานถูกต้องสินะ ริมุรุเคยได้ยินมาว่าผู้ที่อยู่ณที่แห่งนี้คือเหล่าปัญญาชนแต่ว่าหากทุกคนย่อยข้อมูลได้เร็วสมชื่อจริงๆและฟังคำแนะนำจากริมุรุเพียงแค่เล็กน้อยพวกเขาก็จะเข้าใจมันได้อย่างทะลุปรุโปร่งแล้วแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่ามีอีกหลายกรณีที่สูตรสายกับดักจะสมบูรณ์ในเชิงเดียวกันใช่ไหมล่ะนั่นก็แค่ใบที่ไปเกาะติดลำต้นใหญ่ หลุดออกมาจากส่วนหลักของรากฐานแล้วที่พูดเนี่ยหมายถึงสูตรที่ไม่ได้มีจุดประสงค์หลักเพื่อกระตุ้นให้กับดักทำงานน่ะนะ พอริมุรุพูดจบมิริมเลยพูดว่านั่นสิถึงจะเรียกว่าส่วนหลักของหลักสูตรนั่นแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยเนอะ เพราะเคยผ่านประสบการณ์เป็นครูสอนเด็กๆมาหรือยังไงคำอธิบายของริมุรุจึงดูเข้าใจง่ายทีเดียวกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีทำเอาริมุรุโล่งใจ พลางสาธิตวิธีการวิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ชื่นชมกันไปเรื่อยๆระหว่างนั้นมิริมได้ทำการสะเดาะประตูสำเร็จไปอย่างง่ายดายขณะที่อีกหลายคนทยอยตามกันมา ผู้นำเผ่าก็ส่งเสียงร้องผู้ริมุรุพอดีทุกท่านคะสำหรับอาหารถูกจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดินทางมาไกลท่าทางจะเหนื่อยกันพอสมควร วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีไหมคะ พอได้ยินดังนั้นผู้ริมุรุจึงรู้สึกตัว ว่าเวลาได้ล่วงเลยมาจนเย็นย่ำเสียแล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นค้นหาจริงๆจังๆอีกทีก็ไม่เร็วเหมือนกันเก็บเรื่องสะเดาะประตูเอาไว้ทำพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ระงับกิจกรรมกันไปก่อนดีกว่า แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วคากาลิเลยตอบกลับมาว่านั่นสิคะ ถึงจะรู้สึกแปลกๆที่ได้ยินคำว่าเดินทางมาไกลก็เถอะแต่เราค่อยสำรวจอย่างเต็มที่กันพรุ่งนี้อีกทีก็แล้วกันนะคะเมื่อได้รับการสนับสนุนจากคุณคากาลีมาช่วยเสริมการสำรวจในวันนั้นจึงได้เป็นอันสิ้นสุดลง วันรุ่งขึ้นคุณคากาลีรับหน้าที่เป็นตัวแทนสะเดาะประตูต่อหน้าชาวคณะผู้จัดแจงสวมใส่อาวุธชุดเกราะยืนเรียงแถวกันเป็นทาง ทันใดนั้นแสงสีฟ้าก็สว่างวาบขึ้นมาขณะที่บานประตูเริ่มเปิดออกอย่างเงียบเชียบ แล้วต่อมาคากาลีเลยพูดว่าสำเร็จแล้วสินะคะ คณะสำรวจต่างพากันโห่ร้องดีใจ เยี่ยมไปเลยครับริมุรุเอ่ยแสดงความขอบคุณพลางก้าวขาข้างหนึ่งเข้าไปข้างในของประตูระดับความสว่างของชั้นกลางนั้นแตกต่างจากชั้นบนเชิงเทียนที่แขวนอยู่ข้างกำแพงให้แสงสลัวๆโดยไม่มีวันดับลงนับเป็นอีกหนึ่งวิชาเวทมนต์ที่ผ่านการรังสรรค์มาเป็นอย่างดีเทียนไขนั่นไม่ใช่ของจริงหากแต่สว่างไสวอยู่ด้วยพลังเวทมนต์ขณะที่ชื่นชมไปพลางเดินลึกลงไปสู่ด้านล่าง มิริมก็โผล่เข้ามายืนขนาบข้างริมุรุแล้วมิริมเลยพูดว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันตาเลยเนอะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดต่อว่านั่นสินะคงเพราะเพดานเตี้ยไม่เหมือนข้างบนแถมยังมีกำแพงหินล้อมรอบอยู่อีกทางเดินก็แคบดูๆแล้วเนี่ยคงเป็นเหมือนกับเขาวงกตอีกรูปแบบหนึ่งเลยเพดานสูงราวสองเมตรหากเป็นคนใหญ่อาจต้องก้มหัวลงอีกสักนิดหน่อยส่วนทางเดินนั้นก็กว้างประมาณสองเมตรพอเดินเรียงกันสองคนแล้วให้ความรู้สึกเบียดเสียดกันพอสมควรริมุรุกับมิริมตัวไม่ได้ใหญ่นัก เลยผ่านไปได้อย่างไม่มีปัญหาแต่หากพวกเขาแบกข้าวของใหญ่ๆติดตัวมาก็คงเดินลำบากกันเอาเรื่องเลยทีเดียว แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าถ้าริมุรุเรื่องหัวแถวจะยังไงดีคะ ถ้าโครงสร้างนี่เป็นเหมือนในเขาวงกตแล้วก็ ทุกครั้งที่เจอทางแยกก็ต้องเลือกจนหัวหมุนไปเลยข้างหนึ่งมิหนำซ้ำยังมีโอกาสถูกวางกับดักด้วยแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าถ้ามีกับดักยังไงพวกเราก็ยังรู้ได้อยู่แล้ว ผมขอนำทางต่อไปเลยได้ไหมครับ พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิเลยตอบว่าแบบนั้นจะดีหรือคะพอคากาลิพูดจบมิริมเลยพูดว่าให้พวกเราจัดการเองเถอะ ไม่ว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาถ้ามีข้าอยู่ด้วยรับรองปลอดภัยแน่ ไม่ใช่แค่ริมุรุแม้แต่มิริมก็ยังพยักหน้าอย่างสุดแรง เนื่องจากไม่มีใครคัดค้านจึงถือว่ามติเป็นเอกฉันท์พวกริมุรุรับหน้าที่เป็นแนวหน้าตามมาด้วยคุณคากาลิและรองผู้ช่วยกลุ่มชิออนและก๊อบตาประจำการอยู่ท้ายแถว คอยคุ้มกันเหล่านักสำรวจซึ่งเดินทางตามหลังมาอีกทีลันก้าหลบซ่อนตัวอยู่ในเงาของริมุรุส่วนผู้นำเผ่ากลับไปดูแลที่พักอาศัยริมุรุตั้งตารอคอยอาหารค่ำวันนี้อย่างใจจดใจจ่อริมุรุสำรวจเส้นทางเบื้องต้นผ่านทางยานเวทพร้อมกับเดินย่ำไปเรื่อยๆอย่างสบายอารมณ์กำแพงทางเดินทำจากหินนานๆทีจะเห็นว่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังถูกวาดเอาไว้มิหนำซ้ำยังดูดีมากเลยทีเดียว แล้วริมุรุเลยพูดว่ายอดไปเลยลำพังแค่ภาพเขียนฝาผนังก็นับว่าเป็นคุณค่าในเชิงศิลปะแล้วล่ะนะ พอได้ยินเช่นนั้นมิริมเลยพูดว่างั้นเหรอ แล้วริมุรุก็พูดต่อว่าอืมก็มันดูเหมือนว่ากำลังถ่ายทอดวิถีชีวิตในช่วงเวลานั้นออกมาถ้าลองสำรวจดูอาจได้สัมผัสถึงส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณด้วยนะ แค่นี้น่ะก็นับว่าเป็นผลงานล้ำค่าสุดๆแล้วล่ะ พอริมุรุพูดจบมิริมเลยพูดอีกว่า หืม พอเจ้าพูดอย่างนั้นข้าก็รู้สึกถึงภาพบรรยากาศที่เคยเห็นเมื่อก่อนขึ้นมาเลย ริมุรุที่ยินเช่นนั้นเลยคิดว่างั้นเหรอสำหรับตัวเขาอดีตนั้นเลื่อนหายไปแล้วแต่สำหรับมิริมเธอคงมีภาพให้หวนรำลึกถึงอยู่สินะ พอมานึกๆดูแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจขึ้นมาเหมือนกัน แต่เพื่อไม่ให้กระทบถึงสถานการณ์ปัจจุบันริมุรุจึงพยายามที่จะสำรวจแบบระมัดระวังเข้าไว้ การค้นหาดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น โดยไม่มีกับดักปรากฏออกมาให้เห็นเหมือนกับที่กังวลไว้ เมื่อถึงตอนกลางวันก็เข้าสู่ช่วงเวลาพัก แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่า ถ้าอย่างนั้นจะเริ่มเตรียมอาหารแล้วนะคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า เออรอก่อนผู้นำเผ่าทำข้าวกล่องมาให้ มากินด้วยกันดีกว่า ริมุรุเข้าไปห้ามชาวคณะที่กำลังพยายามก่อกองไฟ แล้วแบ่งข้าวกล่องให้พวกเขาตามจำนวน อาจมองดูคล้ายกับปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า แต่แน่นอนว่าของเหล่านี้ถูกจัดเก็บเอาไว้ในกระเพาะของริมุรุตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง มันช่วยกักเก็บอุณหภูมิความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว และนับว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์ในยามต้องการออกเดินทางไกลๆ แล้วต่อมาก็ได้มีเสียงพูดว่าอะเออ เป็นไปได้ยังไงกันริมุรุได้ยินเสียงกระซิบกระซาบลอยมา แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจกับมัน ชาวคณะยื่นมือมารับข้าวกล่องทั้งที่ยังงงงวยอยู่อย่างนั้น แล้วต่อมามิริมเลยพูดว่า อืม อันนี้ก็น่าอร่อยนะเนี่ย หลังจากที่เปิดฝามิริมก็ร้องออกมาด้วยความดีใจ ได้แล้วช่วงเวลาอาหารกลางวันจึงได้เริ่มต้นขึ้น ผักสดไข่และเนื้อย่างรมควันแซนด์วิชซึ่งวัตถุดิบถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างมีคลาสคือตัวชูโรงของวันนี้ อาหารของดาร์กเอลฟ์คงไม่ได้มีอะไรเลิศเลอไปมากกว่าทาเละหรือซอสสูตรพิเศษอีกแล้ว ความคล้ายคลึงของมายองเนสของมันทำให้ขนมปังแข็งโป๊กอ่อนนุ่มลงได้สำหรับคนที่เคยเปรยว่ายังแข็งอยู่นั้น ซุปผักอุ่นๆรินใส่ถ้วยไม้ใบใหญ่ จะเข้ามาทีละโบทในจุดนี้น้ำซุปกระดูกไก่ที่เหมือนจะผ่านการเคี่ยวเข็น มาอย่างพิถีพิถันทำให้รสชาติอร่อยเข้มข้นขึ้น ซึ่งแทรกซึมเข้าไปถึงผักข้างในนับว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าพึงพอใจ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่ายังมีให้เติมอีกนะทานกันได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ทันทีที่ริมุรุพูดจบ ชาวคณะซึ่งถือถ้วยเอาไว้ในมือต่างกูกันเข้ามา ผู้ที่ยืนอยู่หัวแถวก็คือมิลิมท่าทางเธอคงติดใจน้ำซุปนี่น่าดู แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าเพราะข้างนอกไม่ค่อยมีอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้ทาน ทุกคนถึงได้ดีใจยังไงล่ะคะคุณคากาลิบอกกับริมุรุอย่างนั้นทว่ามันจะแฝงความไม่พอใจอยู่เล็กๆเช่นกันริมุรุจึงตัดสินใจไปเองว่าจะพยายามไม่ออกแรง อีกอย่างสิ่งที่เธอจะสื่อริมุรุก็เข้าใจมันได้ดี แต่ถ้าทำผิดกติกาแค่นี้ หวังว่าเธอคงจะไม่ถือสาอะไร แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าความจริงแล้วฉันไม่อยากจะให้เธอจุดไฟที่นี่น่ะ แล้วเธอเลยถามกลับมาว่าจุดไฟหรือคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า อืม ฉันไม่อยากให้เกิดไฟไหม้แล้วอีกอย่าง นี่ก็เป็นชั้นใต้ดินด้วย ถึงอากาศจะถ่ายเท เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เถอะแต่เผื่อเอาไว้ก่อนนะนะ พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่า คิดไกลถึงขั้นนั้นเลยเชียวหรือคะ แล้วต่อมาริมุรุเลยตอบกลับไปอีกว่า ถ้าเป็นกลางแจ้งฉันก็คงไม่ลงทุนขนาดนี้หรอก นั่นมันก็เป็นสิ่งที่ริมุรุคิด อันที่จริงนอกจากทางเดินจะแคบลงแล้ว แหล่งน้ำก็ยังไม่มีริมุรุเกรงว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาพวกเขาจะหมดหนทางหนีที่ไล่เสียเอง เพราะงั้นจึงได้ขอให้ผู้นำเผ่าเตรียมข้าวกล่องเอาไว้ให้ตั้งแต่แรก รวมถึงเรื่องพักทำธุระส่วนตัวด้วย แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า เออ ถ้าเผื่อว่ามีใครอยากจะเข้าห้องน้ำฉันจะเชื่อมต่อประตูเคลื่อนย้าย จากตรงนี้ไปถึงทางเข้าให้ได้เลยนะ ช่วยจัดการให้เรียบร้อยระหว่างพักกลางวันด้วยล่ะ ว่าแล้วริมุรุจึงทำการเชื่อมประตูเคลื่อนย้าย ด้วยความชำนาญมีคนมองดูริมุรุด้วยสายตาที่คล้ายกับจะบอกว่าโกหกหน้าอยู่เหมือนกัน แต่มันก็เท่านั้นแหละนะ ความจริงน่ะ จะหลบไปจัดการธุระให้เสร็จในเงามืด ตามทางเดินก็ได้ แต่หนนี้ริมุรุอยากให้พวกเขาหยุดทำพฤติกรรมแบบนั้นก่อน ถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นทางเชื่อมสู่ศาลริมุรุคิดว่ามันออกจะลบหลู่เกินไปหน่อย แล้วริมุรุเขาเลยพูดออกมาว่าฉันอาจจะกังวลมากไปหน่อย อย่างผู้วายชนเขาคงไม่มานั่งห่วงอะไรแบบนั้นกันหรอกมั้ง อย่างผู้วายชนเขาคงไม่มานั่งห่วงอะไรแบบนี้กันหรอกเนอะ พอริมุรุพูดจบคากาลิเลยพูดว่าไม่หรอกค่ะ ดิฉันกลับมองว่านั่นเป็นแนวคิดที่น่าเอาเยี่ยงอย่างเลยทีเดียว พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าคุณคากาลิอุตส่าห์เห็นดีเห็นงามด้วย ตัวริมุรุจึงคอยปลื้มปิ่มไปตามๆกัน เอาล่ะ ระหว่างที่ทุกคนกำลังพักผ่อนทำธุระส่วนตัวอยู่นั้นริมุรุเลยพูดขึ้นมาว่าฉันมีเรื่องอยากจะทดสอบอยู่อย่างหนึ่งได้หรือเปล่านะ แล้วคากาลิเลยตอบว่าอะไรหรือคะ ดิฉันยินดีรับฟังทุกอย่างเลยค่ะ แล้วริมุรุเลยพูดว่าก็นะ คือว่าเขาวงกตที่ฉันกำลังบริหารน่ะ ตอนนี้ดันมีการตะลุยยอดฮิตที่เรียกว่าโทรมนาคมจิตวิญญาณ กระจายไปทั่วมันเป็นเวทมนต์ซึ่งจำกัดแค่ชาแมนผู้ใช้คำสาปกับเอเลเมนทาเลอร์เท่านั้นที่จะสามารถควบคุมได้ทำให้พวกเขารู้ทิศทางในทันทีที่ต้องการ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้น คากาลิเลยถามว่ามะมีเวทมนต์ที่สะดวกขนาดนั้นด้วยหรือคะ พอได้ยินคากาลิถามเช่นนั้นริมุรุก็คิดอีกว่า โอ้คุณคากาลิเองก็ไม่รู้หรอกเหรอไม่สิ นอกจากผู้เชี่ยวชาญแล้วจะไม่รู้ก็คงไม่แปลกก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าค่ะ
แล้วต่อมา
คือว่าฉันเป็นชาแมนค่ะ ช่วยอธิบายรายละเอียดเรื่องโทรมนาคมจิตวิญญาณให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่า โอ้ เข้าทางเลยแฮะ ริมุรุกำลังคิดว่า ถ้าทำมันเสียเองจะเป็นอย่างไรอยู่พอดี ผู้ที่เสนอตัวขึ้นมาคือสมาชิกหญิง ซึ่งมีความรู้ในเรื่อง เวทจิตวิญญาณริมุรุเลยทำการอธิบายเกี่ยวกับโทรมนาคมจิตวิญญาณให้เธอฟัง แล้วเธอเลยพูดว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ความถนัดของเธอคือลม เมื่อเทียบกันแล้ว จึงสามารถสนทนากับวิญญาณได้อย่างราบรื่น แล้วต่อมาผู้หญิงคนนั้นเลยพูดว่าว้าวถ้าใช้วิธีนี้เราก็ปิดงานได้อย่างไม่หลงทางเลยสินะคะ ตอนนี้ฉันไปถูกแล้วค่ะย้อนกลับไปสี่แยกที่สามเป็นทิศทางออกแต่แผนที่ตรงนั้นมันวาดค่อนข้างยากหน่อย พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าก็นะต้องคอยฟังเสียงจิตวิญญาณตลอดเวลาแบบนั้น มีแต่จะทำให้ผู้ประกอบพิธีอ่อนล้ายิ่งขึ้นเพราะงั้นเขียนแผนที่ไว้เลยก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นริมุรุก็คงให้คุณลาฟาเอลทำทั้งหมดนั่นแหละนะเขาสามารถเขียนมันลงบนกระดาษด้วยความละเอียดราวกับวาดขึ้นจากโปรแกรมร่างภาพ ในตอนนั้นริมุรุก็เอะใจขึ้นมาได้ว่าอะเดี๋ยวก่อนนะจะว่าไปรู้สึกเหมือนจะมีเวทมนต์ที่คัดลอกภาพในหัวลงมาใส่บนกระดาษอยู่นะใช่แล้วมีจริงๆนั่นแหละแม้แต่ในตำราเวทมนต์ที่ไร้ประโยชน์ของหอสมุดที่ชื่อว่าสารานุกรมภาพเวทมนต์น่ารู้ยังพูดถึงเลย ริมุรุที่คิดเช่นนั้นลาเฟลเลยตอบกลับมาว่า
แจ้งเตือนการค้นหาเสร็จสมบูรณ์ เวทหลอนประสาทซอสกราฟีถ่ายทอดจินตภาพ
อันนั้นแหละทั้งที่จำเวทมนต์เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้แท้ๆแต่ทำไมที่ของแบบนี้กลับนึกออกมาในคราวเดียวก็ไม่รู้เซลล์ของสไลม์เป็นเซลล์ที่ยอดเยี่ยมมากความสามารถในการจดจำซึ่งสูงกว่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถึงกระนั้นกลับให้ความรู้สึกไม่ต่างจากตอนที่ยังเป็นมนุษย์เท่าไหร่นัก แล้วต่อมาริมุรุได้พูดว่ามีใครใช้เวทหลอนประสาทได้บ้าง พระผมเรียนอยู่บ้างเป็นมายาผู้ใช้อาคมพูดครับพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าถ้างั้นนายช่วยลองจำเวทมนต์นี้ดูให้หน่อยนะแล้วก็วิธีแลกเปลี่ยนข้อมูลถึงกันนั้นผู้ริมุรุล้วนมีจิตสื่อสารอยู่กับตัว ซึ่งถ้าหาใช้ skill นี้ได้แล้วก็ก็คงจะสะดวกมากเลยทีเดียวแต่สำหรับคนทั่วไป ที่ต้องการให้ผู้อื่นร่วมใช้ด้วยแน่นอนว่าเวทมนต์ย่อมเร็วกว่าเป็นไหนๆในเวลาเช่นนั้น ขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นลาเฟลเลยเสนอว่า
ข้อเสนอเวทหลอนประสาท แชนแนลริง แบ่งปันจินตภาพ เหมาะสมที่สุด
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าโอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยริมุรุสอนเรื่องซอสกราฟีและ channeling ให้กับหนุ่มน้อยผู้ประกาศตนว่าเป็นมายาจากนั้นเขาจึงเริ่มทดลองมันในทันทีผลที่ได้คือแผนที่ที่ซึ่งสร้างเสร็จอย่างง่ายดายเหมือนเช่นกับทุกครั้งว้าวเท่านี้ก็จบงานได้แบบไม่มีหลงแล้วสินะคะ จะจะว่าไปถ้าใช้คาถานี้คล่องเมื่อไรก็น่าจะเลียนแบบโครงสร้างของโบราณสถานได้ไม่ยากเลยแฮะชักตื่นเต้นอยากเห็นการเปิดฉากสำรวจหลังจากนี้ขึ้นมาแล้วครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าก็นะ ทุกคนให้ความสนใจขนาดนี้ก็ดีแล้วล่ะ แล้วในตอนนั้นคากาลิเลยพูดว่าต่อให้มีแผนที่ก็ใช่ว่าจะระบุกลไกกับดักหรือเวทมนต์ได้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งย่ามใจกันไปหน่อยเลยนะคะเหล่าชาวคณะผู้ที่กำลังกระลิกกระลีอยู่นั้น เพียงได้ยินเสียงคำรามของคุณคากาลิก็ต่างสงบลงในทันใด แต่นั่นก็สมกับเป็นคุณคากาลิทีเดียวล่ะนะ ตระหนักถึงสภาวะอันตรายได้อย่างทะลุปรุโปร่งโดยที่ริมุรุไม่ต้องเอ่ยปากเลยสักนิด ในวันนั้นอย่างแรกที่พวกริมุรุตัดสินใจทำจึงเป็นการมุ่งหน้าสู่ประตูชั้นล่างสุด และก่อนจะถึงช่วงเวลาโพเพ พวกริมุรุก็ฝ่าไปถึงที่หมายได้เป็นอันสำเร็จ ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า